โลกสดใสเพลินตาเพลินใจ โลกของเด็กปฐมวัย สำรวจสร้างสรรค์สนุกสุขสันต์เรียนรู้ไปด้วยกัน
วันนี้เสนอตอน เกี๊ยวทอดกรอบอร่อย
ตลกตักแต๊กมาทำไม มาซื้อก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยวอะไรก๋วยเตี๋ยวเส้นเล็กได้เลย ก๋วยเตี๋ยว ลูกชิ้น
จินตนาการของเด็กๆ
เกี๊ยวกรอบ ได้แล้วค่ะ
โอ้มีเกี๊ยวด้วยเหรอ
เกี๊ยวกรอบด้วยค่ะ
เด็กๆก็ทำเกี๊ยวกรอบกินเองได้ด้วยนะ
จริงเหรอคะ
จริงค่ะ
เกี๊ยวกรอบๆจะทำยากไหมนะ
เกี๊ยวกรอบของเราเป็นเกี๊ยวกรอบสูตรพิเศษ เพราะเราใส่ไส้
กุ้งค่ะ หมูสับ
ยังมีไก่
เห็ด
เห็ด แล้วก็
กล้วย
เกี๊ยวกรอบไส้กล้วยมีด้วยเหรอ
ก่อนอื่นเราก็ต้องมาทำเครื่องปรุงไส้เกี๊ยวก่อนนะคะ เริ่มจากรากผักชีค่ะ กลิ่นเป็นยังไงคะ
หอมมากเลยค่ะ
กระเทียม กลิ่นเป็นยังไงคะ
ฉุนฉุนค่ะ
จมูกได้ดม
แล้วเราก็โขลกให้เท่ากัน ใส่เกลือไปนิดนึง
เกลือ
นิดเดียวนะ ไม่ต้องเยอะอาชีช่วยกันบังเร็วตำตำ
ตำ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 
มือได้ตำ
ตำตำตำ
ตำตำ
ทีนี้ก็ใส่พริกไทย
ทำไมถึงมันเหมือนสาคูเปียกเลยอะคะ
แต่มันเหมือนกันแต่ว่ามันมีกลิ่นไม่เหมือนกันนะคะ ลองดมสิ
มันเหมือนเผ็ดๆอะค่ะ
แล้วก็ตำต่อนะคะ ดูสิคะละเอียดหรือยังคะ ก้มมองที
ละเอียดแล้ว
ทีนี้เราก็เอาเครื่องปรุงมาผสมกับหมู แล้วก็ใส่ซีอิ๊ว
ใส่ซีอิ๊ว
ลงไปด้วย แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากัน
โคกโคกโคกผสมไก่ด้วยค่ะ
ได้เลยค่ะ
ทำของข้าวไหม
ได้ควบคุมกล้ามเนื้อมือ
แล้วก็ผสมกุ้ง
ต้องทอดก่อนใช่ปะ
ยังมีเห็ดอีกนะคะ ก็ต้องคลุกเหมือนกัน
กล้วยไม่ต้องใส่เครื่องปรุงหรอคะ
ไม่ต้องใส่ค่ะ เพราะกล้วยเนี่ย เพราะกล้วยเป็นผลไม้ อร่อยอยู่แล้ว
แล้วจะเป็นเกี๊ยวกรอบได้ไงอะคะ
นี่ไงคะ แผ่นเกี๊ยว ลองจับดูสิคะ มันเป็นยังไง
นิ่มมากเลย
เรามาเริ่มห่อเกี๊ยวกันนะคะ เริ่มจากไก่ก่อนนะ แล้วก็พับเกี๊ยวมา เป็นรูปอะไรดีนะ แล้วก็แตะน้ำ พับมาอีกหนึ่งครั้ง พับมาอีกหนึ่งครั้ง อ่า เด็กๆดูสิคะว่ามันเหมือนรูปอะไร
เหมือนเรือใบค่ะ เหมือนหมวกพยาบาลค่ะ
เด็กๆอยากทำไส้อะไร พับรูปอะไร ลงมือทำได้เลยค่ะ
เกี๊ยวไส้กุ้งของหนูเสร็จแล้วค่ะ
เดี๋ยว
หนูทำไส้หมูสับเสร็จแล้วค่ะ เห็ดสามเหลี่ยมค่ะ
ตำตำตำบดบดแล้วคลุก
ไส้กล้วยสามเหลี่ยมค่ะ
ของคุณครูไส้ไก่
ลุกไปหยิบ
เป็นรูปทอฟฟี่ค่ะ
แป้งเกี๊ยวห่อ
แล้วจะกินอย่างนี้เลยเหรอคะ
เห็ดหมู กุ้งไก่ไม่รีรอ
ยังกินไม่ได้ค่ะ ต้องเอาไปทอดก่อน ทอดในน้ำมันไฟปานกลางนะคะ
แตะน้ำให้แป้งเกี๊ยวติดกัน
หอมหอม
ทำเป็นรูปเป็นเกี๊ยวกรอบแล้วน่ากินจัง
ตามชอบใจ
ทอดในน้ำมัน
ว้าว
น่ากินจังเลย
ใช้ไฟกลาง
เกี๊ยวทอดกรอบต้องกินกับน้ำจิ้มบ๊วยถึงจะอร่อย
อืมอร่อยไส้กล้วยกินกับอะไรเหรอคะ
กินกับนมข้นสิคะ จะได้อร่อย อร่อยไหมคะ อืม เกี๊ยวทอดกรอบเด็กๆก็ทำได้
อร่อย
เด็กจะสนุกกับการห่อ พับแผ่นเกี๊ยว มือสัมผัส บังคับด้วยท่าทางต่างๆ
หนูทำไส้หมูสับเสร็จแล้วค่ะ
มีสติ มีสมาธิ ลิ้นรับรสที่แตกต่าง เป็นบทเรียนที่น่าจดจำทีเดียว
เห็ดสามเหลี่ยมค่ะ เสร็จแล้
เพียงทอดหมูกุ้งไก่เด็กทำได้ห่อด้วยมือ
ว
จ้วงจับม้วนไว้ถือ อร่อยอื้อหือ ง่ายดีจัง
อันไหนของใครคะ
จับจีบเกี๊ยวทอดกุ้งไก่ก็ฉลาดได้
อันนี้ของหนู อันนี้ติมของหนู
ง่ายนิดเดียว
ปอปลาตากลม